เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ชั้นที่หนึ่งของเราจะใช้เป็นหนัง พี ยู แท้เทียบเท่าเบาะหนังแท้ในรถยนต์นะครับ มีความหนานุ่มเป็นพิเศษนะครับผม ส่วนชั้นที่สองนะครับของเราจะใช้เป็นโฟม เอ็กซ์ พี อี นะฮะสีขาวกับสีดำตัวนี้เขาเรียกว่าโฟม เอ็กซ์ พี อี แท้นะครับผมนะเราใส่เข้าไปถึงสองชั้นนะครับ ชั้นที่สี่ของเราจะใช้เป็นหนามต่างๆ หรือว่าหนามกันลื่นแบบนี้นะครับนะหนามตัวนี้เมื่อเวลาเราปูลงไปที่พรมรถแล้วจะทำหน้าที่ยึดติดเกาะกับพรมรถทำให้ไม่เลื่อนไม่ขยับ ป้องกันไม่ให้ไปเลื่อนไปติดเบรกติดคันเร่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับผมนะฮะชิ้นงานของเรานะครับ กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ทนต่อความร้อนนะครับ ป้องกันเสียงเข้าห้องโดยสารได้อีกนะครับ คุณสมบัติเด่นของโฟม เอ็กซ์ พี อี นะครับทำให้เราใช้งานได้นานถึง สี่ห้า ปีนะฮะไม่ลอกไม่ล่อนไม่ขาด นี่คือคุณสมบัติเด่นของโฟม เอ็กซ์ พี อี ซึ่งในท้องตลาดส่วนใหญ่แล้ว จะไม่ใช้ครับ จะใช้เป็นฟองน้ำนะครับนะนี่คือชิ้นงานที่อยู่ตามท้องตลาดที่เขาขายกันทั่วๆไปนะฮะจะใช้เป็นฟองน้ำครับลูกค้านะฮะหนังที่ใช้ก็จะใช้เป็นหนัง พี วี ซี ผมจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างหนัง พี วี ซี กับหนัง พี ยู แท้นะครับคุณลูกค้านะฮะตัวนี้จะเป็นหนัง พี วี ซี นะครับตัวนี้จะเป็นหนังงานของเราจะใช้เป็นหนัง พี ยู แท้นะครับ ดูยังไงเหรอครับ เวลาเรากดลงไปครับนะเวลาเรากดลงไปนะฮะมันจะเป็นรอยเฉพาะส่วนที่เรากดแล้วมันจะคืนรูปได้เร็วมาก นี่คือคุณสมบัติเด่นของโฟม เอ็กซ์ พี อี แต่ถ้าในท้องตลาดทั่วไปจะใช้เป็นฟองน้ำเวลาเรากดลงไปมันจะยวบทั้งแผ่นนะครับ แล้วการคืนรูปก็จะช้านะครับ เพราะว่าฟองน้ำเนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่กันน้ำนะ เวลาคุณลูกค้าเหยียบน้ำขึ้นไปไปเหยียบบนพรมรถ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับคุณลูกค้านะฮะเมื่อเราเหยียบน้ำขึ้นไปนะฮะก็จะเข้าไปอยู่ในฟองน้ำแล้วกลิ่นเหม็นอับก็จะตามมา พอนานๆเข้าก็จะเป็นเชื้อรานะครับ แต่ของเราจะใช้เป็นโฟม เอ็กซ์ พี อี กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ งานจะอยู่รูปอยู่ทรงได้นานจะไม่เสียทรงเมื่อคุณลูกค้าใช้ไป สี่ห้า ปีนะครับ จะอยู่ทรงแบบนี้เลย